การกระตุ้นญาณหยั่งรู้ของพวกเรา เมื่อพวกเราขยายขอบเขตของจิตสำนึกการตระหนักรู้ของพวกเราออกไปแล้ว ขอบเขตของการรับรู้หรือการหยั่งรู้ของพวกเราก็จะขยายตัวตามไปด้วย และเพราะการตื่นขึ้นมาของญาณหรือญาณหยั่งรู้ของพวกเราเองนั้น ข้อมูลข่าวสารจำนวนมากมายที่ครั้งหนึ่งเคยซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังข้อจำกัดในการรับรู้ของประสาทสัมผัสทางกายภาพทั้งห้าของพวกเรา ก็จะโผล่ขึ้นมาสู่พื้นผิวของการตระหนักรู้ของพวกเรา และจะทำให้โลกแห่งความเป็นจริงของพวกเรามีความชัดเจนโปร่งใสมากขึ้น ซึ่งการรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันของพวกเราแบบนี้ ก็จะช่วยให้พวกเราสามารถทำลายมายาการแห่งการแบ่งแยกและการมีข้อจำกัดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ให้หมดไปได้ แต่ก็เหมือนกับความสามารถพิเศษอื่นๆที่พวกเรามีอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นแหละ ที่ญาณหยั่งรู้บางอย่างของพวกเราก็อาจจะเข้มแข็งกว่าญาณหยั่งรู้อีกบางอย่างก็ได้ และก็อาจจะออนไลน์ขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรกในจิตสำนึกแบบมนุษย์โลกของพวกเราก็ได้ แต่ว่าพวกเราทุกๆคนล้วนมีญาณหยั่งรู้เหล่านี้อยู่ในตัวอยู่แล้วทุกคนทั้งสิ้น เพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติของตัวตนที่แท้จริงของพวกเราเอง ซึ่งก็คือตัวตนหลากมิติของพวกเรานั่นเอง จะมีพวกเราจำนวนมากกว่านี้ที่จะใช้ญาณหยั่งรู้ของตัวเองอย่างเปิดเผย ถ้าพวกเราไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะการตัดสินชี้ถูกผิดของผู้ที่เกรงกลัวสิ่งที่พวกเขาไม่อาจเข้าใจได้ แต่โชคดีที่ยิ่งมีจำนวนพวกเราที่ตื่นขึ้นมาแล้วมากขึ้นเท่าไหร่ การตัดสินชี้ถูกผิดดังกล่าวนี้ก็จะยิ่งน้อยลงมากเท่านั้นด้วย ดังนั้นจึงกำลังมีพวกเราจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับความสามารถพิเศษต่างๆด้านการหยั่งรู้ของตัวเอง ที่เพิ่งถูกกระตุ้นขึ้นมาใหม่ หรือที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้มานานแล้ว และก็เหมือนกับวิถีแห่งจิตวิญญาณ หรือวิถีแห่งการรู้แจ้งทุกๆวิถีนั่นแหละ ที่พวกเราจะไม่สามารถไปพยายาม หรือไปบังคับให้ญาณหยั่งรู้ของตัวเองตื่นขึ้นมาได้ เพราะว่าเส้นทางของการตื่นรู้ก็เหมือนกับแม่น้ำสายหนึ่ง ที่พวกเราจะต้องพยายามทำให้ตัวเองอยู่ตรงกลางของกระแสน้ำให้ได้มากที่สุด เพื่อที่พวกเราจะได้ถูกพัดพาให้ไหลไปตามกระแสน้ำได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าพวกเราไปต่อสู้ดิ้นรน หรือไปใช้ความพยายามเพื่อทำให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการเข้าแล้วก็ ก็เหมือนกับว่าพวกเราได้ผลักตัวเองให้เฉออกไปนอกศูนย์กลางของกระแสน้ำเข้าให้แล้ว และก็เท่ากับว่าพวกเราได้ผลักตัวเองให้เข้าไปสู่วังวนของน้ำ และวังวนของกระแสชีวิตในมิติที่สามเข้าให้แล้วด้วย กุญแจสำคัญดอกหนึ่งที่จะทำให้พลังจิตสัมผัส ที่มีอยู่ในตัวพวกเราอยู่แล้วกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งก็คือ การยอมรับฟังเสียงเล็กๆและเงียบสงบที่มาจากภายในของตัวเราเอง ที่จะส่งเสียงกระซิบมาถึงจิตใจ หัวใจ และร่างกายของเราเอง และก็จะเหมือนกับการที่ร่างกายเนื้อของพวกเราใช้ ประสาทสัมผัสทั้งห้า เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับพวกเรานั่นแหละ ว่าเรากำลังจะได้ยินอะไรอยู่ เห็นอะไรอยู่ รู้สึกอย่างไรอยู่ ได้กลิ่นอะไรอยู่ และรับรู้สัมผัสอย่างไรอยู่ เจ้าเสียงเล็กๆจากภายในของเราเองนี้ ก็เช่นเดียวกัน มันก็จะเตือนพวกเราให้รับรู้ถึงข้อมูลข่าวสารที่สั่นสะเทือนอยู่ในระดับคลื่นความถี่ที่กว้างกว่า ของจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกเราเองด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยการผสานรวมเอา ดาวน์โหลดเอา และบูรณาการเอา ตัวตนหลากมิติของตัวเราเอง ให้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายเนื้อของตัวเราเอง ซึ่งอยู่ในมิติที่สามนี้ พวกเราก็จะสามารถอัปโหลดระบบปฏิบัติการใหม่ของตัวเอง ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการแบบหลากมิติขึ้นมาได้ เพื่อให้ญาณหยั่งรู้เหล่านี้ออนไลน์ขึ้นมาได้ แล้วจากนั้นสมองของเราซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ชีวภาพของเรา ก็จะส่งสัญญาณไปถึงร่างกายเนื้อของเรา ให้ตอบสนองต่อข้อมูลข่าวสารที่มีระดับคลื่นความถี่อื่นๆด้วย ซึ่งครั้งหนึ่งคลื่นความถี่เหล่านี้เคยอยู่นอกเหนือขอบเขตการรับรู้ของระบบปฏิบัติการเก่าของพวกเรา เพราะว่ามันเป็นระบบปฏิบัติการแบบสามมิตินั่นเอง จงอย่าลืมว่าพวกเราไม่ได้แค่ยกระดับจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองขึ้นไปเท่านั้นนะ แต่พวกเรายังขยายมันออกไปมากขึ้นมากขึ้นอีกด้วย ดังนั้นเมื่อจิตสำนึกความตระหนักรู้ ความคิด ความคาดหวัง และการรับรู้ของพวกเราขยายขอบเขตออกไปกว้างไกลมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว พวกเราจึงสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่มาจากมิติอื่นๆได้มากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งไม่เพียงเฉพาะแต่ที่เป็นข้อมูลข่าวสารที่มาจากมิติที่สี่ มิติที่ห้า มิติที่หก และมิติที่อยู่สูงสูงกว่าขึ้นไปกว่านั้นอีกเท่านั้นนะ แต่ยังรวมถึงข้อมูลข่าวสารที่มาจากมิติที่สอง มิติที่หนึ่ง และมิติที่เป็นโลกของควอนตัมอีกด้วย เมื่อตอนที่พวกเราได้เข้ามาสู่เส้นทางแห่งการสำรวจของการเป็นตัวตนแบบเดี่ยวๆอย่างสุดขั้วนี้เป็นครั้งแรก พวกเราได้แยกตัวเองออกมาจากร่างกาย จากสัญชาตญาณสัตว์ของพวกเรา จากตัวตนที่แท้จริงของพวกเรา จากผู้อื่น จากวิญญาณ จากสวงสวรรค์ จากดาวเคราะห์โลก และจากธรรมชาติทั้งมวล ดังนั้น หนึ่งในการหยั่งรู้แบบสัตว์ที่พวกเรามีโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่บัดนี้ได้สูญหายไปแล้ว ก็คือสัญชาตญาณของพวกเราเอง Instinct สัญชาตญาณ คือการรู้ขึ้นมาเองโดยธรรมชาติอย่างหนึ่ง มันเป็นความสามารถของมิติที่สองของตัวตนระดับพื้นฐานของตัวเราเอง เป็นข้อความจากชาวอาร์คทูเรียนนะคะ ขอขอบคุณคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ